นี่ ตัวนึงนะครับ ดู ตัวใหญ่เลยนี่ตัวผู้ นี่ครับ นี่ครับ อยู่ด้านในเลย มาแล้วครับ แจ๋วเลยครับ ดู โอ้โห โอ้ยนึกว่า แหลกเลย <laughs> ขุดไม่เป็นครับ แหลก แต่ก็เอาได้อยู่ ตัวแรกแหลกไปแล้ว ต้องขุดอันนี้ วิ่งมือเอาไปแล้ว
ไปเลย
มาครับ มาขุดจิ้งหรีดกัน นี่ เจอหลุมละ นี่ครับ ไม่รู้ตัวยังอยู่หรือเปล่า อุ๊ย ลองดูกัน ไปทางไหนเอ่ย สองสามรูเนี่ย โอ้ลึกกว่า ไหนไป โอ้สงสัยจะแย่ ลึกขนาดนี้ อดละหลุมนี้ พอ นู่นเจอแล้วครับ นู่นนู่นนู่น ดูครับ อยู่ด้านในเลย ไม่ออกให้ดู มาแล้วครับ แจ๋วเลยครับดู โอ้โห นี่ ตัวเมียด้วยนะครับแต่ไม่รู้มีไข่หรือเปล่า ปกติจิ้งหรีดช่วงนี้เราก็จะมีไข่นะครับ ดู โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปขุดกันต่อ นี่ครับรูมันครับอยู่ใกล้ๆกันเลย ไม่รู้เจอตัวเปล่า ลึกครับ นู่น เจอแล้วนะครับนู่น มันลุ้นกันเป็นหัวตะขาบหรือหัวจิ้งหรีด โอ้โหนี่ครับ นู่นอยู่ในรู เห็นไหมครับ อันนี้ก็ตัวเมียอีกนะครับ นี่ ตัวไม่โตเลยเล็กๆทั้งนั้นเลย โอเคครับ2 ตัวครึ่งนะ1 รูนะครับ ดูจากลักษณะดินแล้วน่าจะลึก พอสมควร ดีนะครับที่เป็นดินทรายก็เลยขุดง่ายหน่อย แต่ว่าเป็นดิน ลูกรังแล้วแย่เลย ลึกอีกต่างหาก โอ้มาแล้วครับตัวนี้ตัวใหญ่ เดี๋ยว ออกให้ดูนะครับ นี่ ตัวใหญ่เลยนะครับ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ครับเจออีกแล้วนะครับนี่ สองรูเลยตรงนี้ อันนี้หนึ่งรูนะครับ นี่หนึ่งรูแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งรู ก็ถ้าว่าใครดู รูไม่ค่อยเก่งก็จะหาไม่เจอนะครับเพราะว่าจิ้งหรีดแถวนี้จะค่อนข้างจะ ซ่อนรูหน่อยนึง นี่ ครับ มาอีกแล้วครับหนึ่งตัว ตัวเมียอีกแล้ว ตัวเมียแถบนี้ตัวไม่ใหญ่นะครับดู นี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็ต้องเด็ดขาออกก่อน โอเคครับไปขุดต่อเลย นี่ครับรูอยู่ข้างๆนี่เลย มองเกือบไม่รู้นะครับว่าเป็นรูจิ้งหรีดดู คือมันจะกลมกลืนมาก แต่ถ้าเราลองเคลียร์ดูก็จะเจอรูมันนะครับมาเดี๋ยวผมจะขุดให้ดูครับ นี่ เจอแล้วนะครับดู ตัวใหญ่เลยนี่ตัวผู้ นี่ครับ อุ้ยเดี๋ยวไปหาย ครับไปเดี๋ยวเราไปดูรูต่อไปเลย ไปครับ นี่ครับเจออีกหนึ่งรูแล้วนะครับ <coughs> ดูขี้ขุยดินแลทำท่าเหมือนจะรูลึกนะครับดู โอ้โห กองเบลอ ยังกับขี้ขุย หนูเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาดู มันจะลึกขนาดไหน ดินอ่อนนะครับนี่ดีหน่อย อุ้ยโดนเลย โอ้โห เกือบเรียบร้อยนะครับ ดู โดนพอดีเลย ตัวใหญ่นะครับอันนี้ตัวผู้ เจ๋วเลยนะครับ อ้าวมีสองตัวเลยนี่ครับ โอ้โหรูเดียว นี่ครับอีกหนึ่งตัว นี่ รูนี้คิดว่าจะลึกนะครับแต่ไม่ลึก คู่เลยนะครับสองตัวโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูต่อเลย หมาน ครับบริเวณที่ผมขุดก็ไม่ห่างกันนะครับอยู่ห่างกันแค่วาสองวา ตรงนี้มีอีกสองรูนะครับ นี่ หนึ่งรู นี่ครับหนึ่งรูกับอันนี้อีกหนึ่งรูนะครับ นี่ครับ มา เริ่มขุดเลย เจอแล้วครับ นู่น โอ้โหขี้เยี่ยวแตกหมดเลยโอ้ย เซ็งปิดครับ แรงไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับใช้ได้ โอ้โห ฝีมือไม่ถึงนะครับ ก็ วิธีการทำมาหากินแบบนี้ก็1 ปีจะมี1 ครั้งนะครับ เพราะว่าจิ้งหรีดจะไม่ออกทั้งปี นี่ครับ รูก็จะอยู่ไกลๆกันอย่างนี้เลย อันนั้นตัวผู้ด้านนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะครับ มาดูกันจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย มาแล้วครับนู่น เจอตัวละ ไม่รู้นู่นเลย เอ้าเมื่อกี้เห็นอยู่แล้วหายไปไหน เดี๋ยวก็ได้เหยียบเอ๊ะเดี๋ยวก็ได้ขี้แตกอีกแล้ว นู่นครับ อีกหนึ่งตัว อันนี้ตัวโตนะครับ นี่ตัวผู้ ลักษณะของตัวผู้นะครับ มันจะมีรอยปีกที่หยักๆ แต่ถ้าเป็นตัวเมียรอยปีกจะลื่นๆนะครับ จะเรียบไปเลย มันจะไม่มีรอยหยักแบบนี้ โอเคครับ ไป เราไปกันต่อ ของดีครับ 1 ปีมีเพียงหนึ่งครั้ง แต่ก็ค่อนข้างจะยากหน่อย โอ้ย อันนี้ตื้นครับ นี่ ขุดทีเดียวถึงเลย ดูครับ นี่ครับ โอ้โห กระโดดแล้วนี่ ตึง ตึง ตึงก่อนนะ เดี๋ยวเล่นกล้องก่อน อุ้ย เข้าป่าแล้ว อุ้ย <laughs> นี่ครับ บางรูก็ตื้น บางรูก็ลึกนะครับ ก็ถ้าเจอไหนตื้นก็เบาแรงลงมาหน่อย ไปครับ ไปดูกันต่อ นี่ครับ แล้วก็นี่อีกหนึ่งรู มาดูกัน ดูครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าลึกหรือเปล่า ดูนี่ เออ รู้ไปไหน มันจะลึกนะครับ ไหนเอ่ย โอ้โห ยังไม่ถึงอีกอะ มันจะลึก เจอแล้วครับ นู่น นู่นครับ มาดูกันตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวเมียครับ ตัวนี้ครับ ตัวใหญ่หน่อยนี่ครับ ตัวเมียก็จะมีปีกด้านหลัง ไม่มีหยักนะครับ ลื่นไปเลยนี่ โอเคครับ ไป ถ้าเห็นลักษณะแบบนี้ไม่ปลอดภัยนะครับนี่ เหมือนจะเป็นร่องรอยของตะขาบที่เข้าไปกินจิ้งหรีดนะครับ ดู มันจะมีรอยคล้ายๆ รอยเขี่ย น่าจะเป็นตะขาบเข้าไปนะครับ โอเคครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูรูอื่นดีกว่า นี่ ตรงนี้สองรูนะครับ เอ้ย ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเรามาเอารูเปลี่ยนๆเลย นี่เต็มเลย โอ้ เยอะนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นรูออกซะส่วนมากเลย ก็จะมีตัวที่ยังอยู่ ก็มีนี่ อันนี้นะครับ อันนี้ที่ยังอยู่ แต่ส่วนนี่ นี่ นู่น ออกหมดแล้วนะครับ เต็มเลย นี่ ตรงนี้ยังมีรู นี่ยังไม่ออก นี่ครับ มา เดี๋ยวเรามาคัดมาแยกมาสุ่มมาเสี่ยงกันดีกว่า ลึก นู่นครับ เจอตัวแล้วครับ นู่น นี่ ด้านในนู่นเลยครับ นู่นครับ <laughs> มา เอาออกเลย น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ อันนี้ ตัวผู้ครับ นี่ครับ หลังจากที่ขุดมาสักพักหนึ่งนะครับ นี่ ดูเลย โอ้โห ได้แล้วนะครับ ประมาณ 20 กว่าตัว เดี๋ยวขออีกสัก เอา หมูเอาทำไมลูก แหม ขโมยเฉยเลย หมู นี่ครับ ให้แม่บ้านเขาลองฝีมือดูบ้าง โอ้ย เอาซะเหงื่อโซกเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูตอนที่ผมขุดเสร็จแล้วกันว่า จะได้สักกี่ตัว นี่ก็ได้แล้วนะครับ เอาไปคั่ว ครับ นี่ครับ ผมก็ขุดได้ทั้งหมดแค่นี้เองนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมไปขุดช่วงเย็นแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คิดว่าแค่นี้ก็พอกินแล้ว แล้วเดี๋ยวพอพรุ่งนี้หรือนี้อาจจะไปขุดใหม่ โอเคครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่า ผมจะไปทำมาหากินอะไรกันอีก โอเคครับ สวัสดีครับ หมานแล้วนะครับ ได้กับข้าวแล้วเย็นนี้